สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำยังคงอยู่ในช่วงของการปรับฐาน โดยยังไม่มีข่าวใหม่ๆเข้ามา ท่ามกลางตลาดต่างปรับตัวเพื่อรอการรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐของนายโดนัลด์ทรัมป์ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ทำให้ราคาทองคำยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ดังกล่าว โดยเมื่อวานนี้แกว่งตัวอยู่ในกรอบระหว่าง สองพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ถึง สองพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ขณะที่เช้านี้เปิดที่ระดับ สองพันหกร้อยสามสิบหก เหรียญ ตลาดโดยองค์รวมยังคงคาดว่าเฟดน่าจะปรับลดดอกเบี้ยได้อีกสองครั้งในปีนี้จากสองเหตุผลหลัก คือเศรษฐกิจของสหรัฐยังแข็งแกร่งอยู่และภาวะเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูง หรือปรับลดลงช้ากว่าที่คาด โดยตลาดเริ่มมีความระมัดระวังมากขึ้นเกี่ยวกับนโยบายต่างๆของทรัมป์ ในส่วนของกองทุนทองคำ เอส ดี อาร์ เมื่อวานนี้ไม่เปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองทองคำที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ตัน ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่ Final Service พี เอ็ม ไอ ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ โดยวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ ไอ เอส เอ็ม Service พี เอ็ม ไอ คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ขณะที่ Juice Job Opening คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ด้านดัชนีดอลลาร์ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูง โดยเมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้าสอง จุด ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ระดับ หนึ่งร้อยเก้าจุดศูนย์หก จุด และปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดจุดสองเจ็ด จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยแปดจุดสามห้า จุด ด้านค่าเงินบาทยังคงแกว่งตัวอยู่ในทางทิศทางที่อ่อนค่า โดยเช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบสี่จุดหกสาม บาทต่อดอลลาร์ ส่งผลให้ราคาทองคำไทยยังคงทรงตัวอยู่แถวบริเวณ สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในลักษณะไซด์เวย์ โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สองพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำ Gold Future Series จี ยี่สิบห้า คาดจะมีแนวรับที่ระดับ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท และแนวต้านที่ระดับ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันหกร้อยสิบห้า เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สองพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สองพันหกร้อยหกสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ